ประสานงานเต็มๆเรายังไม่ทัน ได้ลาพ่อแม่กล่าวกับลูกเมีย
เรียกว่าเข้าใกล้ความตายที่สุด
ใช่ณเวลานั้นเสี้ยววินาทีนั้นเราเห็นก็คือเป็น พวกพี่ๆของจากมูลนิธิ ป่อเต็กตึง
กับคำว่ามูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ยเรามีความรู้จักหรือว่าผูกพันแค่ไหน
คือถ้าพูดถึงตอน เด็กมากๆเลยนะฮะ ก็จะได้ยินแต่คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับมูลนิธิอากงอาม่าก็มาจากเมืองจีน
ตัวเองเป็นรุ่น3
ผมเป็นรุ่น3คนจีนเราโชคดีที่มีมูลนิธิเราก็ฟังเราก็ไม่เข้าใจแล้วนะว่ามันคืออะไรยังไงแต่เวลามีปัญหาก็เห็นแต่คนเรียกมูลนิธิมาไม่ว่าจะงูเข้าบ้านไม่ว่าจะใครบาดเจ็บก็เห็นมันซึมซับมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราไม่มีโอกาสไปสัมผัสแค่นั้นเอง
ไม่เคยไปด้วย
ไม่เคยไปเลย
แต่สุดท้ายเห็นว่าชีวิตพลิกผันมาเกี่ยวข้องกับป่อเต็กตึ๊งแบบเต็มเป่า
แบบประสบการณ์ตรงเลยเดือนมีนาวันที่28มีนาปี2017ผมก็ไปงานตอนเย็นแล้วก็ขับรถกลับบ้านตามปกติ ก็ประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าขึ้นทางด่วน ฉลองรัชจากแถวพระราม 9มุ่งออกนอกไปทางบางนาเราก็ขับของเราตอนปกติทุกทีครับเส้นนี้กลับบ้านนะฮะด้วยความเคยชินเราก็ส่วนใหญ่เราจะขับอยู่เลนขวามาถึงช่วงโค้งที่ จะหลุดไปทางลงสุขุมวิท50โค้งยาวหน่อย
ครับผม
ช่วงนั้นเราก็ขับรถฟังเพลงสบายใจอยู่นะฮะ แล้วอยู่ดีๆ ช่วงที่เราขับไปเนี่ยเราก็เห็นไฟข้างหน้า มันเป็นสิ่งที่เราไม่คาด ฝันว่า มันจะมีรถมาอยู่ข้างหน้าเรา
ทางด่วน
บนทางด่วนนะ
มันไม่มีรถสวนไหมครับปกติ
มันไม่มีทางอยู่แล้วเพราะมันต้องไปอยู่คนละฝั่งมันไม่ควรจะมาอยู่เลนเดียวกับเรา
ไปทางเดียว แต่เขามาเลนเดียวกับเรา
แต่เข้ามาเลนเดียวกับเราในขณะที่เราเห็นไฟปั๊บเราร้องอุ๊ย ก็คือชนเลย ไม่ทันแม้กระทั่งจะเอาขาเนี่ยแตะเบรก มันเร็วขนาดนั้นนะฮะ
เต็มเต็มเลยฮะ
ประสานงาเต็มๆเนื่องจากรถเราสูงคือเหินนะฮะ
ครับ
เหินแล้วก็ กลิ้งทั้งตีลังกาผมก็ปล่อยพวงมาลัยแล้วครับตอนนั้น
ครับ
เราก็คิดว่าเรียบร้อยละไปละไม่น่าจะรอดละเพราะมันชนรุนแรงมาก
เราสัมผัสได้ถึงความแรง
เพราะของเราวิ่ง100 กว่า ของเขาก็น่าจะ100 กว่ามันแรงบวกแต่ช่วงไม่กี่เสี้ยววินาทีนั้นน่ะในสมองเราก็คิดละเรายังไม่ทัน ได้ลาพ่อแม่ ยังไม่ทันได้บอกกล่าวกับลูกเมีย มันมาหมดเลย
ครับ
ในช่วงวินาทีนั้น
คือเป็นช่วงที่เรียกว่าเข้าใกล้ความตายที่สุด
ใช่ เราไม่รู้ว่าเราอะตายแล้วหรือเรายังมีชีวิตอยู่รถมันตะแคงข้าง โดยประตูรถด้านซ้ายอยู่ข้างบนเรา
ครับ
เราก็นอนอยู่ทางนี้ เราก็พยายามดันก็ดันไม่ออกเพราะรถมันบิดไงฮะ
ครับ
ควันจากข้างนอกก็เริ่มเข้ามาในรถ ทีนี้กลัวครั้งที่สองมันจะระเบิดไหม ได้ยินเสียงคนปีนขึ้นไปบนรถงัดประตูพอประตูเปิดปั๊บเขาก็ถามว่า โอเคไหมโอเคไหมเราก็ตอบเขาเขาก็รู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่
เขาก็ให้เรายื่นมือขึ้นไปแล้วเขาก็ ช่วยกันดึงเราออกไปจากรถณเวลานั้นเสี้ยววินาทีนั้นเราเห็นก็คือเป็น พวกพี่ๆของจากมูลนิธิ ป่อเต็กตึงพยุงเราเป็นนั่งอยู่ข้างๆริมถนน
ครับ
แล้วก็บอกเราว่า ไม่ให้ขยับตัวเพราะว่า เขาไม่รู้ว่า
บาดเจ็บอะไรมา
มันมีอะไรกระทบกระเทือนในร่างกายเราบ้างเราก็นั่ง อยู่ตรงนั้นนะฮะ ถามเราว่าเราอยากไปโรงพยาบาลไหนก็เลยบอกกล่าวไป เขาก็เลยจับขึ้นรถแล้วก็รีบพาไปส่งแล้วก็เข้าห้อง ICU เลย เราก็เลยไม่ทันจะได้บอกกล่าวทาง มูลนิธิแหละแต่เรารู้อยู่อย่างเดียวว่าถ้าวันนั้นเนี่ย ไม่มีคนดึงเราออกมา สมมุติว่า มีรถที่วิ่งมาชนซ้ำเพราะมันอยู่ในหัวโค้ง
ครับ
เราก็อาจจะ ไม่รอดก็ได้อ๋อที่พ่อแม่เคยเล่าให้เราฟังตอนสมัยเด็ก
ครับ
นะฮะว่ามูลนิธิเขาช่วย คนช่วยอย่างนู้นอย่างนี้เราถึงได้รู้ซึ้ง
ครับ
ในสิ่งที่พ่อแม่เคยพูดให้เราฟังตอนเด็กนอนอยู่โรงพยาบาลพอเราได้สติ แล้วก็คิดถึงอ้าว ยังไม่ทันจะ ได้พูดกับพี่เขาเลย
แต่พอมีโอกาสมาเรียนหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนได้ทางหลักสูตรเนี่ยพาไป เยี่ยมเยียนกิจการของป่อเต็กตึ๊ง
ครับ
ถึงขนาดเดินออกมาแบบไม่มีคิว
เดินออกไปเลยครับ ขอพี่อรันบอกพี่อรันผมขออนุญาตณวันนั้นเนี่ยผม ไม่มีโอกาสจะ กล่าวขอบคุณ นะครับทางมูลนิธิเพราะฉะนั้นวันนี้ผมตั้งใจมากที่จะมาที่นี่ แล้วก็อยากจะมากล่าวขอบคุณด้วยตัวเองนะฮะก็เลยจะฝากแจ้งทางพี่อรันว่า ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับผม
พอได้เอ่ยคำว่าขอบคุณมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยชีวิตเราวันนั้นในหัวใจรู้สึก
โล่ง โล่งว่าอย่างน้อยๆเราได้มีโอกาสทำละสบายใจ
มันสำคัญมากกับการที่มีคนช่วยเราแล้วเราได้แสดงออกถึง
แน่นอนเลยครับการที่พี่อรันหรือทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิอธิบายถึงสิ่งที่มูลนิธิทำคนอื่นอาจจะไม่รู้สึก เท่ากับเรา มันใช่เลย นะถ้าไม่มีองค์กรแบบนี้เนี่ย คือสังคมอาจจะแย่กว่านี้เราก็รู้สึกว่าใช่เราซาบซึ้งในทุกคำที่แกพูด
ครับ
ว่าเรามีหน้าที่ช่วยเหลือคนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นตั้งแต่ข้าวต้มชามแรกที่แกเล่าแล้วเราได้มีโอกาสได้ไปดู พิพิธภัณฑ์ประวัติ ตั้งแต่เริ่มต้นของมูลนิธิอะไรต่างๆก็ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น
ก็คือได้เข้าใจว่าป่อเต็กตึ๊งเนี่ยทำไปทำไมและที่สำคัญคือเงินที่ป่อเต็กตึ๊งเอามาใช้ในการซื้ออุปกรณ์ในการจ้างเจ้าหน้าที่ในการขับเคลื่อนทุกองคาพยพทั้งหลายเนี่ยมันมาจากสาธุชนผู้บริจาคที่มอบให้กับสังคมแล้วก็แผ่นดิน
ใช่ฮะ ครับ ครับ
รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดทางช่วยชีวิตพี่โจ้ในวันนั้น
ใช่ ใช่ใช่ฮะ ก็สมัยก่อนผมก็ถามคุณพ่อประจำทำไมพอ ว่างก็เดี๋ยวไปทำบุญ เดี๋ยวเอาเงินไปทำบุญ เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาเงินไปแบ่งเขาด้วย
เงินเราหามายากนะ
<laughs> แต่วันนี้เราเข้าใจมากเลย
รายการเรื่องจีนเรื่องใหญ่เนี่ยถ้าพี่ๆป่อเต็กตึ๊งคณะกรรมการบริหารท่านประธานท่านรองประธานทั้งหลาย ที่มีส่วนในการอาสาเข้ามาไม่ว่าทางใดทางหนึ่งทั้งเรื่องของเงินทั้งเรื่องของเวลาทั้งเรื่องของแรงฟังอยู่เนี่ยพี่โจอยากจะฝากอะไรไปบอกทุกท่านเหล่านั้น
ครับ ครับ คือผมก็อยากจะบอกว่าวันก่อนผมได้มีโอกาสได้พูดกับพี่อรัญโดยตรงด้วยบอกว่าพี่ครับสิ่งที่พี่ได้ทำเนี่ยมันน่าอิจฉามากเลยนะครับคือพี่ได้ทำสิ่งที่เป็นบุญกุศลนะทุกนาทีกับงานที่พี่ทำอยู่เนี่ย คือพี่ได้ทำบุญตลอดเวลาเราทำธุรกิจก็จริง เราจะมีโอกาสไปร่วมทำบุญหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสแหละแต่มันไม่ได้บ่อย แต่พี่อรัญเนี่ยคือแกเหมือนกับแกทำอยู่ทุกนาทีทุกเวลา
ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าคนที่เสียสละมาอยู่ในมูลนิธิเนี่ยทุกคนไม่ได้มาเพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตนได้ทำบุญร่วมกันตลอดเวลาน่ะนั่นคือสิ่งที่ผมมองนะมันถูกต้องที่สุดเลย นะฮะและเป็นสิ่งที่เราอยากจะส่งเสริม และผมก็ต้องบอกกล่าวเรื่องแบบนี้ให้ลูกหลานได้รับรู้ต่อไปด้วยฮะ
จากนี้ไปเรามีชีวิตที่2ขึ้นมาได้
ครับ ใช่เลยฮะ
อยากจะเดินหน้ากับสังคมนี้ไปยังไงครับ
ตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุดีกว่า ก็คิดว่าทุกนาทีเนี่ยมันเป็นรางวัลเป็นโบนัสชีวิตละเพราะมันเหมือนกับชีวิตแรกเราอะ ไปละ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความคิด ความอ่านเปลี่ยนไป เรามองคนเรามองสังคมในแง่บวกมากขึ้น แล้วเรามีความใจเย็นมากขึ้นเจอปัญหาเมื่อก่อนเราอาจจะโกรธโมโหได้ง่ายเดี๋ยวนี้จะไม่
ครับ
นะฮะจะเข้าอกเข้าใจคนมากขึ้นจะใช้เหตุผลมากขึ้นนะฮะเพราะเราคิดว่า เราได้รับโอกาสมาแล้ว อะไรที่เราสามารถเผื่อแผ่หรือทำเพื่อคนอื่นได้เราก็ อยากจะทำให้เต็มที่ มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับ